เหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ติดอันดับที่สองเหรียญหายากน่าสะสมมีราคา สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยอีกแล้ว Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญสะสมนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงเหรียญสะสมชนิดราคาสองบาทสีทองกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นพี่จอยขอบอกว่าช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ เพียงแต่ว่ามาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมเหรียญไหนหายากเหรียญไหนมีราคานะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ เหรียญสองบาทสีทองแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าติด เขาตั้งอันดับมาว่าอยู่ที่อันดับที่สองเหรียญหายาก เป็นเหรียญที่ยังมีหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองติดอันดับที่สอง จำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบ ล้าน สี่พันเหรียญนะคะ สำหรับอันดับที่หนึ่งยกให้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ จำนวนการผลิต อยู่ที่ สามล้านสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ แต่วันนี้เรามาพูดถึงอันดับที่สองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น วัดสระเกศหรือว่าวัดภูเขาทองนั่นเองนะคะ มีความสวยงามมากมายเลยนะคะ เขาก็ให้อันดับ อยู่ที่อันดับที่สองของเหรียญหายากของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็มีการซื้อขายกันถือว่า เยอะเหมือนกันนะคะ ราคาหลักร้อยขึ้นไปเลยนะคะ ร้อย สองร้อย สามร้อย แล้วแต่ เขาจะซื้อขายกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ก็ ราคาตั้งแต่ แปดสิบ บาทขึ้นไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากแล้วก็มีการซื้อขายมีการเล่นกันแพงพอสมควรนะคะสำหรับเหรียญนี้ เพราะพี่จอยได้ข้อมูลมานะคะ พี่จอยก็ อ่า พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันดับที่หนึ่ง สอง สาม พี่จอยมีครบนะคะ เพื่อนๆจ๋า อ่า มีแทบทุกพศนะคะ ตามลำดับเลยก็ว่า อ่า ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าพี่จอยเป็นคนชอบสะสมชอบสังเกตนะคะ ก็เลยมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆที่ชอบสะสม ก็ลองสังเกตดูนะคะ ได้เงินทอนมาก็ลองพลิกดูด้านหลังนะคะ อาจจะพบเจอเหรียญที่หายากแบบนี้นะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า พิมพ์พระพักตร์ไปทาง อ่า เบื้องขวานะคะ อ่า พระองค์ท่านทรงฉลองพระองค์คลุยแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก พี่จอยก็มาแนะนำนะคะ แนะนำเพื่อนๆ อ่า อย่าลืมดูนะคะ การสะสมของเราก็คือการออมนั่นเองนะคะ เราออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า หรือว่าเราจะออมไว้เพื่อที่จะต่อยอดทำกำไร หรือว่าเราออมไว้เพื่อให้เป็นมรดกตกทอดกับลูกหลานก็ ก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็มาบอกเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าเหรียญที่ติดอันดับหนึ่งถึงสิบนะคะ เหรียญสองบาทหายาก ไม่ว่าจะเป็นสีเงินสีทอง เราต้องเก็บนะคะ ถ้าหากว่าเป็นของพ่อหลวงรเก้าก็น่าเก็บมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆชอบสะสมยังไง ก็จะเป็นสิ่งที่หายากในอนาคต ในอนาคตข้างหน้านะคะ ว่าเราชอบแบบไหนสะสมแบบไหนก็ลอง อ่า หามาสำหรับพี่จอยก็จะเน้นสะสมของพ่อหลวงรเก้าที่เป็นความชอบของพี่จอยเองนะคะ แต่รอสิบพี่จอยก็มีสะสมบ้างเหมือนกัน เรารักเราชอบในการสะสมไม่ว่าจะเป็นธนบัตร หรือว่าเหรียญต่างๆ เหรียญเก่าเหรียญหายากต้องหัดสังเกต เหรียญที่เราสะสมต้องมีความสวยงามชัดเจน ดูแลง่าย แล้วก็ไม่มีความสึกหรอ สึกหรอน้อยนั่นเอง ขอบคุณมากมายค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ